ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนักราชแบรนด์ Official นะคะ เราจะมองไปไกลๆนะคะ พี่ๆยูทูบเบอร์จะไปไหนกัน เราก็จะตามไปดูนะคะ ว่าพี่ๆยูทูบเบอร์เขาจะไปไหนกันนะคะ เดี๋ยวน้องเคซี่มีรองเท้าบูทด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูไปเอารองเท้าบูทก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องเคซี่ไปเอารองเท้าบูทก่อนนะคะ น้องเคซี่มีรองเท้าบูทด้วยนะคะ นะคะ น้องเคซี่เตรียมพร้อมเด้ นะคะ ฝนตกมันลมจ้ะ น้องเคซี่ก็เลยมีรองเท้าบูท มีรองเท้าบูทด้วยนะคะ อืม อืม รองเท้าบูทสีส้มนะคะ นะคะ เราหนูมีการเตรียมพร้อมที่ดีมากๆนะคะ ตอนนี้ลุงป้าเขาจะไปทำอะไรตรงไหนไม่รู้นะคะ นี่หนูมีรองเท้าบูทสีส้ม อืม ใส่รองเท้าบูทก่อน รองเท้าบูทหนูสีส้มน่ารักนะคะ เสร็จแล้วค่ะ <coughs> การเตรียมพร้อมดีมากๆ ไปต่อค่ะ หนูมีรองเท้าบูทสีส้มด้วยนะคะ เราก็จะเดินตามลุงป้าไปที่นู่น นะคะ นี่ หนูมีรองเท้าบูทด้วยนะคะ เออดีทุกท่านเลย <laughs> ผมผมหยุ่งผมหยองหมด นะคะ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีค่ะ พร้อมนะ
เคซี่
พร้อม
มาขุดมาขุดเสา
<laughs> พร้อมแล้วแม่
เคซี่คือเป็นแบบนั้นลูก
เอาเป๊ะแม่ต้องเป๊ะเด้
เมื่อวานกล้าบ่ลูก
จ้า พร้อมได้นี่เพื่อนน่ะ ทุกคนหัวขวัญ พร้อมทุกสถานการณ์นะคะ รับสาย รับสายผู้ชายก่อน ผู้ชายโทรมา <laughs> ผู้ชายโทรมา
แสดงว่าเจ้ามากระเจียวอันนี้เนาะ ค่อยมันไม่กินกระเจียว
กระเจียวนั่นนะกระเจียวนั่นนะอยู่แล้วเนาะ
จ้า แซ่บ
กระเจียวนั่นนะ
สวัสดีอาชิต
กระเจียวขาว
เอาคนกระติกินกระเจียวกับปนปลาทูพี่น้องแอดซิดก็ได้วันนี้
โอ้โห ติดเขาเนี่ย
กระติบเขา
น้องเคซี่ก็พร้อมแล้วนะคะ
เดี๋ยวเอามาผู้ได้
อาทิตย์กินข้าว
พี่ละวันกับป้าไทยบ้านไทยบ้านนอกนะครับ
พี่พี่ละวันแม่แม่นะมามาส่ง
ฮัลโหล
ก็กินกับปนปลาทูนั่นเอง
ก็แจ้วป่าเนี่ยดิ ใครแบบนี้ก็แล้วแล้วแจ้วเนาะ
บอกคนในบ่เห็นภาษา
<laughs>
มันก็อยากได้กันเนาะ
มันมีแจ้ว
บริการแก้วมีหอมก็เลยบริการ
ตอนที่ดูเนี่ย
ตั้งแต่ก็สุดยอดเลยลุงเอ้ย
อีเมโคแจวหลายเพิ่นว่ามันมีเพชรโพดบ่ทางนี้เขากินเพชรเด้อเมเด้อว่ะ เฮ็ดสิเฮ็ดเพชรเนาะแม่นบ่
โย่
กูซื้อเบิดแล้วบ่ลูกบ้าว่ะอย่าไปจงเด้อ
บ่แม่นเราลงลาวหรือบ่ไอ้เสือนะ ลงหมอกแต่บ่ ไปแล้วก็ลงทุ่งหน้าได้คุณ
เอาขึ้นไปกะ
เด้
สอง
ขึ้นแล้ว
สอง
บ่แม่นมันออกงอกแล้วบ่เป็นขี้ไข่ค้างแล้วบ่
ว่าว่าไปขึ้นหนึ่งก่อนหรอ
สองคืนแล้วก็ไปขึ้น
สองคืน
บ้า
เลย
ออกนอก
แต่สอง
แล้วบ้านไปมัน
คืนคืนนึงมื้อคืนนี่เด้
อ๋อขึ้นขึ้นหนึ่ง
เออ ฝนกระตกน้ำอีกนี่
จำมาขึ้นเลย
จำบ่ขึ้นเลยเว้ย
เข้าแล้วสูงจากมา
หนูเอ้ยตัวได้สามคลิปเราก็มาหากันในเด้อหนู
นี่แหละเขาไปหาเอาเขาก็จะได้รุ่นอันนั้นเขาจะหาไปแล้ว
นั่นหาถอนปั้นคุณ
คู่ต่อไปจะมาขอบ้านปะ
ลุงบอกเป็นคิดตัวบ้านทำเพลงอยู่เลย
คู่นี้นี่เชิญกันเข้าป่าอีก
ชวนกันแต่เข้าป่าได้นี่
เครื่องไม่เสียอะไร
ไปกับเคซี่มึงเนี่ยเค
ซี่
ซี่
เขาป้าหาเห็ดปะล่ะป้าใส่ชุดนี้เหรอ
จะอาบน้ำป้าเขาถามจนเขาสิพาเขาป่า
อาบแล้วนี่ใส่ชุดนี้เขาป้าหาเห็ดปะฮะปะ
กระซวยด้วยล่ะ
กระซวยกันยังได้อเนาะ
ถอดง่ายขึ้นอย่างนี่เร็วๆฝ่าวกิน
มาลายเบิดแขน
มีมีผ่าปูอยู่ไม่สิไล่ไปใส่ขา
มีผ่าปูอยู่คนว่า
อืม ไปกันดอกจิมาหัวนั่นหัวนี่ปุ่นน่ะ
เคซี่จะพาไปนี่ลูกว่าท่านได้อิ่ม
เดี๋ยวอาจจะพาไปหาเห็ดจะพาไปห้วย
บอกว่าคอยว่าอยากได้เห็ดอันนั้น
ลุงสิ
นะคะ แล้วก็มีรองเท้าบูทนะคะ เราจะไปดูพี่ๆเขาทำอะไรกันนะคะ นะคะ พี่ๆการจะไปส่งให้ดอกการจะไปส่งให้ดอก เรามาดูนะคะว่าเพิ่นพากันเฮ็ดอีหยัง เราจะมาดูว่าพี่ๆยูทูบเบอร์ทำอะไร ขออนุญาตนะคะ กล้องสั่นนิดนึง กล้องสั่นนิดนึงค่ะ นะคะ กล้องสั้นนิดนึงนะคะหนูใส่รองเท้าบูทนะคะ นะคะ เอฟ ซี
เขาบอกว่าที่นี่เยอะเขาเลยออกมาให้
ให้ประมาณสองถ้วย ได้สองถ้วย
เพิ่นพากันหาเห็ด
เวลาต้มน้องเมย์ต้องใส่น้ำเยอะ
เอ้ย
ๆเวลาต้มเห็ดต้องใส่น้ำเยอะๆเพราะเห็ดมีน้อย
ไม่ใช่
อ๋อคือเลือด
ใส่หม้อ ใส่หม้อถ้าใส่น้ำก็ละลายเลย ต้องใส่หม้อ
โอ้ละลายอยู่ที่เลยเหรอ
ทำไมมาทีมเดียวกัน
ละลายไกล
ใช่เพราะมันละลายไปเรื่อยๆไงฮะ
ไปเลย
กับน้ำ
แต่ว่าแม่เห็นอยู่คนหนึ่งลูกชายแม่แม่สั่งให้ต้มแล้วเอาน้ำท่วมหม้อเลย
น้ำท่วมหม้อ
ได้เห็ดจนเลย
ดีนะมันท่วมที่เลย
แม่บอกว่า
โอ้โห
น้ำจะเลย
ไปเดินเลาะหา
ก็เลยหัวเราะลูกชายแม่
ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี ทุกคนโอ้โห
ป้าได้เป็นโลค่ะต้นเดียวได้เป็นโล
ที่อบอุ่นมาก
สวัสดีจ้า
ป้าเอามาเด็กกะละมังแล้วป้าก็
โอ้ยนะครับยังยังไม่หมดนะครับหมดหรือยัง
นี่
ไม่เห็นหน้า
โอ้เยอะเลย
อีกป้ายังไม่หมดนะครับป้าเผื่อมีอีกนะครับ
เผื่อไม่อีก
เผื่อเผื่อน้องเผื่อน้องเมย์เอาใบมาปิดไว้นะป้า
ไม่อยากให้ป้า
น้องเมย์บอกต้องเคลียร์
มีเห็ดดินเห็ดดอนด้วยนะเนี่ยเห็ด
นะครับ
อุ้ยเห็ดกระโดดโอ้ยนอ
โอ้แล้วเจ้า
ตกใจ
ว่าแม่นเอามาปลูกไว้เมื่อคืนนี่แต่เนาะ ลุงจิมมี่นอนเฝ้าอยู่คือบ่เห็น
มาบอกก็เศร้าผูกับลุงจิ้มหัน
เมื่อวานเนี่ยน่าจะเกลี้ยงเดี๋ยวคงจะ
คนแรกเนี่ยผมไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปบ่ายแล้วค่อยมาก็ค่อยจะมาดูอีกเพราะมันถูกอ้าว
ตอนบ่ายก็เอาออกอีกป้า
จะไม่ดู โอ้โห
อันนี้เป็นร้อยเลยนะนี่ราคาเนี่ยแม่
ยังไม่ได้ไปดู
สามร้อยนู่น
โอ้สามร้อยเลยแม่
ตรงนี้เนี่ยไม่ได้ต้องอ้อมมานะ อ้อมมาเลยตรงเนี้ย
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะทำรั้วรอบ
ทำรั้วรอบไปเลย
ทำลวดไฟฟ้าไฟฟ้านะ
ตรงนั้นคือหาหมดแล้วใช่ไหม
เบิ้งแล้วครับคุณป้า
ไม่มีใช่ไหม
ไม่ได้จะทำรั้วรอบแล้วนะคะ
ตรงไทนาลุงบอกว่ามันจะมีต้นจิกต้นทาง
ตรงคันนาเดี๋ยวค่อยไปรอบดูนะทุกคนก็ใส่รหัสจากทีนี้
เออ เอาแบบคีย์การ์ดเลยเนาะ
ระบบคีย์การ์ดหา
ระบบคีย์การ์ดหาเห็ดแล้วเจ้าของหาได้คนดี
สีเหมือนอะไรสีบัคคอนพลัสเบต้า
โอ้ยสีสีบังคอนพลัสนะคะเห็นแล้วก็
ไปไปทำรั้วแล้วก็ติ๊กคีย์การ์ดเข้ามาแล้วนะฮะ
เห็ดค่ะป้าแตนได้เห็ดเขาเอิญเห็ดอหย่างใจเห็ดละงก เห็ดละโงกสิ สวัสดีตอนเช้าค่ะสวัสดีค่ะเห็ดละโงกพะนะ เลิศแห้งเห็ดละโงกโซนน้ำโกโก้นะคะนะคะวันนี้การตอนเช้าวันนี้ไม่ร้อนนะคะโอ้โหจ้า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  สวัสดีพี่แอนจ้านะคะก็สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะพา เอฟ ซี เดินสำรวจนะคะหนูก็มีรองเท้าบูทส่วนตัวด้วยนะคะนี่ เห็นไหมคะ รองเท้าบูทส่วนตัวค่ะเดินไปตรงไหนก็ได้นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ มีรองเท้าบูทยางไปใส่กับว่าติดลมไหมจ๊ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ว่าซองดอเห็ดโหลดสวัสดีค่ะเขาทำอะไรคะ กำลังปลูกไผ่บ่ เลิศนะคะพ่อใหญ่กำลังปลูกไผ่นะคะ กำลังขุดกำลังปลูกไผ่ สวัสดีค่ะ
ครับ
นะคะนี่นะคะน้องเคซี่ก็จะพาเดินอ้อมๆไปนู่นนะคะ เลิศแห้ง บรรยากาศสุดยอดมากเลยนะคะบรรยากาศเลิศแห้ง อันนี้เราก็มันเป็นอ่าถ่ายทอดสดแบบเรียลไทม์นะคะ ถ่ายคลิปแบบเรียลไทม์นะคะ ชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็ขอโทษนะคะ เพราะว่าน้องเคซี่กะเทิงยางเทิงถือกล่อง บรรยากาศดีมาก ๆ เลยค่ะ แปด นาทีไป เก้านาทีแล้ว นี่คือเป็นบริเวณรอบ ๆ นะคะ เออบริเวณรอบ ๆ นะคะ ก็สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวน้องเคซี่เดินแบบก่อนลงคลิปก่อนนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ หนูจะเดินแบบก่อนลงคลิปนิดนึง อ่ะปะสวยแล้วค่ะเฮ้ยปลูกไผ่สวยงามอ้อมสาเลย สวัสดีทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อ่ะไลฟ์ สิบสี่ นาทีให้ดูบรรยากาศสดๆ ต่างคนต่างทำทำงานนะคะ ถ่ายคลิปนะคะ น้องเคซีมีรองเท้าบูทมันก็เลยสบายจ้ะ รองเท้าเลยบ่เปื้อนเห็นป่ะจ้ะเนี่ยย่างไปก็ใส่รองเท้าบูทเลิศขึ้นอย่างนี้นะคะ เข้ากับสถานการณ์มากเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามคลิปน้องเคซี่นะคะนู่นรถน้องเคซี่จอดอยู่นู่น เราก็จะถ่ายให้ครบนะคะ เพราะว่าคลิปเรามันเป็นเรียลลิตี้นะคะ เรียลไทม์บรรยากาศดีดีจ้าไม่ต้องใส่เพลงค่ะคลิปนี้ให้เห็นจัดๆ
เดี๋ยวฝากภาษาไป
นอพอดี
ฝาก
เลย
พอดีพอดีแซ่บนะภาษาเนี่ย
ก็ต้องตักเลยเราตีเราตีถ้าเราตีมันจะบ้านออก
มันได้ไง
โอ้ยบ่เบิด
โอ้ยเอาถุงกับย่ายนะ
ได้กระด้งเลยภาษา
ฮะ
กระด้งก็ได้
ใส่ถุงบดนี่ถุงคนถุงกับแม่นะได้แล้วได้แล้วพอดีแกงเลยเนาะภาษาเนาะพอดีหมอเลยพอดี
ผู้ใดมาเขา
แซ่บแซ่บ
ต้องเครื่องขัดเจ้าไม่ใช่
มาตั้งแต่พูดก็รถถูกตั้งทางหลังกับนี่
ว่าผู้ใดมาเขา
ไม่ไม่ไม่เอามาเอามา
คอยแล้ว แต่ว่ามันบ่มีน้ำมันสะอาดเนาะก็เอาน้ำพุ่นแล้วมาหมา
เราไม่เป็นดอก
มันบ่เกี่ยวกับอันนี้หรอกเกี่ยวเนาะมัน
ถามพี่หนิง
เขารถเกี่ยว
เขารถเกี่ยว
มีดอกหญ้าเนาะ
อาตังเสียมหนึ่งเข้าไว้แล้วเขา
เขามันมันติ้วเลยวะ
ส่วนของพี่หนิงบอก
เก้าหก
ที่นิ้วที่นิ้วเราไม่ใส่หน่อย
ฮะ
ใส่เดียว
เออเขาใส่
ผมพอใส่แล้วนะ
มันพออีกดิโอ้หกนิ้วดิ
อยู่เพื่อนน่ะก็ใส่ได้
ถ้ามันตกหู
ที่นิ้วอะไรอยู่เพื่อนเลยมันถือบ่อน้ำใหญ่มันสิไปใส่สิบ่พอเลย
มันบ่ได้แห้งที่น้ำบ่
โอ้ยงามแรงนี่หนู
พี่หนิง
บ่ขาดน้ำบ่ขาดบ่ดานน้ำบ่ขาดอันนี้
ไอ้เขาพี่หนิงหกนิ้วของข่อยเก้านิ้วไอ้ของไอ้กุลจะนิ้วฟังกุลเหรอบ้านเขา
แล้วก็มีหกนิ้วลงมาเหรอมั้งไม่ใหญ่กว่านั้นก็จะมีเหรอเพราะว่า
เพราะว่าของข่อย
แต่ปกติมาตรฐานมันก็หกนิ้วก็จะอยู่
อาลุง
อยู่หน้าบ่อ
แบ่งกันก็
บ่อประปาเนี่ยก็ไม่ได้ทอหกนิ้วก็จะได้เป็นบ่อหกเบิด
ที่นิ้วมาพี่หน่อยคนเอาหกนิ้วเลย
นิ้วมันมาตรฐาน
อยู่บ้านเนี่ยหกนิ้วแต่ว่าอยู่ตาม
อยู่บ้านสิบกว่าเมตรเด้อน้ำ
ลงเสมอตัวใหญ่เลย
ไปน้องของผมไม่น้องแต่คุณแม่
คุณแม่ใจดี
มวนบ่ซื้อเพิ่น
อู้หูลุงพันเบอร์สิบสี่มานี่เนาะ